สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเตรียมส่งงานลูกค้า ลูกค้าเอา DC 70H เป็นตัวพลัสมาเปลี่ยนเป็นถังอุ้มครับ ก็ประมาณนี้ ติดตั้งไปแล้วก็ประมาณนี้ เสมอตัว ข้อดีของ 93 คือ ห้องเนี้ยมันใหญ่ แล้วมันจะมาเต็มพื้นที่ตรงนี้พอดีแล้วอุ้ม 93 มันจะไม่ล้นตัวรถนะ มันจะไม่ล้นตัวรถ มันจะพอดีตัวรถเลย ถ้าเป็นอุ้ม 70 มันจะออกประมาณเนี้ย อุ้ม 70 จะออกมาอีกประมาณ 2 นิ้ว อุ้ม 70 มันจะล้นตัว ถ้าเป็นอุ้ม 93 มันลงกับ 70 มันจะพอดีตัวเลย เพราะมันใหญ่ข้างใน มันได้ใหญ่ข้างในแล้วก็ได้สูงข้างบนยาวข้างหลัง อันนี้เราก็เก็บสีช่วงล่างให้ลูกค้าเลย ลูกค้าไม่ได้ขอมาหรอก แถม คันนี้ก็เป็น DC 70 อุ้มมาตรงรุ่นครับ เป็นรถปี 60 อันนี้ก็ จะเปลี่ยนเป็นอุ้ม 93 นะ อุ้ม 93 ดีไซน์มันสวยกว่า โมเดลมันสวยกว่า แล้วอุ้ม 93 มันสดกว่า เราก็ใช้กันไปยาวๆ ส่วนใครที่อยากได้อุ้ม 70 ตัวนี้ ขายครับ ตอนนี้กำลังล้างให้ ล้างไปก็สวยอะ อุ้มใช้งานครับ มันก็จะเคอะๆหน่อย ข้างล่างไม่ผุนะ ใครอยากได้ก็โทรมาเลยครับที่เบอร์ 0929860634 ครับ แท้ถอด ลูกค้าเปลี่ยนตัวนี้ จะเอาขึ้นตัวนู้น เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยจะเอา 93 ขึ้น ลูกค้าอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้สวยกว่า ใหม่กว่า ดูดิ ของใหม่อ่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรถกระสอบมาเปลี่ยนอุ้มนะ รถอุ้มเปลี่ยนอุ้มก็ได้ครับ ใช้งานกันไปยาวๆครับ คือไม่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนเราก็จัดหาให้ได้ ตามใบสั่งเลย สังเกตอีกข้อหนึ่งของอุ้ม 93อ่ะความสูงมันจะเสมอกรองเลย แต่ถ้าเป็นของมันเองกรองจะสูงกว่าประมาณ2นิ้ว แต่ถ้าเป็นของ93มันจะพอดีตัว สวยครับ ลูกค้าท่านใดต้องการขยายปากติดตั้งอุ้มหรือให้เช็คระบบทั้งคันก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ครับที่เบอร์ 0929860634 ครับ ขออภัยถ้าเสียงแหบแห้งนะโอ้ยไม่สบายเป็นอาทิตย์แล้ว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็เบิร์ดคำสิบอกครับ